มาค่ะ เซตที่ เก้า กันเลยดีกว่านะคะ ไม่เสียเวลานะ เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงตามครูค่ะ situation situation นะคะ สะกด S I T U A T I O N นะคะ situation นะคะ แปลว่าสถานการณ์ค่ะ คำที่สองค่ะ possession possession นะคะ สะกดค่ะ P O S S E S S I O N possession นะคะ คำว่า possession แปลว่าการเป็นเจ้าของหรือการครอบครองนั่นเองนะคะ คำนี้ใช้บ่อยเลยในการซ้อมฟุตบอลนะ possession ก็คือตอนที่จังหวะที่เราครองบอลได้เราเป็นเจ้าของลูกบอลในตอนนั้นนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่า possession นั่นเอง คำต่อไปค่ะ ออกเสียงตามครู opposing team opposing team นะคะ สะกดตามค่ะ O P P อ่ะหรือ O double P ก็ได้นะ อ่านได้สองอย่าง O double P O S I N G นะคะ opposing นะคะ oppose ก็คืออยู่ตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า team ก็ T A T E A M นะ ออกเสียงไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เอาใหม่นะ T E A M team นะคะ ก็คือทีมฝ่ายตรงข้ามนั่นเองแปลตรงตัวเป๊ะๆเลยนะคะ opposing team เนาะคำต่อไปค่ะ อ่านตาม correct correct นะคะ สะกด C O R R E C T นะคะ correct นะ ออกเสียง t เบาๆด้วยนะคะ แปลว่าถูกต้องนั่นเองค่ะ ถูกต้องเหมาะสมประมาณนี้นะ คำต่อไปนะคะ อ่านตามครู strategy strategy นะคะ strategy เบาๆนะ ตัวเธอเบาๆเนาะ สะกดอย่างนี้นะคะ S T R A T E G Y นะคะ strategy นั่นเอง แปลว่ากลยุทธ์นั่นเองนะคะ strategy ซึ่ง strategy ก็จะต้องใช้เวลาที่เราแบบกำลังจะเล่นแท็กติกอะไรกับฝ่ายตรงกันข้ามอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นกลยุทธ์นั่นเองเนาะคำต่อไปค่ะ อ่านตามครู predictable predictable นะคะ สะกดตาม P R E D I C T A B L E นะคะ โอเค pre P R E predict นะ D I C T A B L B L E ก็ table นะ predictable นะ ก็แปลว่าสามารถคาดเดาได้นั่นเอง คำนี้นะคะ เริ่มต้นมาจากคำว่า predict ที่แปลว่าเดานั่นเองนะ เป็น verb นะคะ แล้วตามด้วยคำว่า able ลงไป able เนี่ยนะคะ ตามหลังอะไรมันก็จะแปลว่าได้ เพราะฉะนั้น predict เดาตามด้วย able ก็กลายเป็น predictable ก็แปลว่าเดาได้นั่นเองนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ able ตามท้ายเนี่ย มันจะทำให้คำนามหรือ verb ก็แล้วแต่มันจะกลายเป็น adjective ทันทีนะคะ สามารถเดาได้เอง predictable นะคะ ซึ่งเวลาเราเล่นกีฬาเนี่ย เราก็ไม่อยากจะให้ฝ่ายตรงกันข้ามเขาเดาทางเราได้ใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นคำนี้นะคะ ก็แปลว่าเดาได้นั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะ attempt attempt นะคะ แปลว่าความพยายามนั่นเองนะคะ สะกด A T T E M P T นะคะ attempt นะ มี t เบาๆด้วยนะคะ ความพยายามนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะ relevant relevant นะคะ สะกด R E L E V A N T นะคะ relevant นั่นเองเนาะ เป็น adjective นะคะ แปลว่าเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันนะคะ อย่าลืมเนาะ เห็น T ลงท้ายก็ออกเสียงทึเบาๆให้ครูด้วยนะคะ relevant เนาะ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านตาม weather weather นะคะ สะกด W E A T H E R นะคะ weather นั่นเองเนาะ ตัว T H เนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกออกเสียงด้วย อย่างนี้นะ ออกเสียง อย่างนี้อ๋อไม่ใช่ โทษที ออกผิด ไม่สั่น ไม่สั่น ออกธรรมดา ไม่ไม่ไม่มีการสั่นนะ โทษที โทษที พูดผิดนะ weather แปลว่าอากาศนั่นเองนะคะ weather ถ้าพูดแบบออกเสียงเป็นฝรั่งไม่ได้ก็ weather ไปก็ได้นะคะ เขาก็เข้าใจอยู่นะ แต่ต้องออกเสียงให้ถูกว่า weather นะ weather เนาะ สุดท้ายค่ะ substitute substitute นะคะ สะกดก็คือ S U B S T I T U T E นะคะ substitute นะคะ แปลว่าผู้เล่นสำรองนั่นเอง substitute เวลาลงท้ายคำว่า tute เนี่ยนะ ก็มี t เบาๆ เช่นเดียวกันนะคะ ออกให้ถูกด้วยนะ โอเค ครบแล้ว สิบ คำ เหมือนเดิมค่ะ ออกเสียงตามครูนะคะ situation situation possession possession opposing team opposing team correct correct strategy strategy predictable predictable attempt attempt relevant relevant weather weather substitute substitute โอเคค่ะทุกคนเอ่อทุกคน <laughs> พูดผิดอีกแล้ว ทุกคนมาได้ เก้าสิบ คำกันแล้วนะจ๊ะตอนนี้นะ โอ้เก่งมากเลย อ่ะเหลือเซตสุดท้ายแล้วค่ะ สิบ คำสุดท้ายแล้วจะเป็นอะไร ติดตามคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ